สี่สี่ศูนย์หกแปดเจ็ดวันนี้จะมาเล่าเรื่ององคุลีมานครับ เพื่อนๆคงรู้จักองคุลีมานอยู่แล้วใช่ไหมครับ หลายคนคงรู้ว่าเป็นจอมโจรใจชั่วที่ฆ่าคนมาพันกว่าคนนะครับ แต่วันนี้ครับหนังสือเล่มนี้จะบ่งบอกถึงองคุลีมานอย่างแท้จริงนะครับ ว่าเขาเป็นใครและเหตุใดเขาถึงต้องฆ่าคนจำนวนพันคนนั้น องคุลีมานะครับ มาจากคำว่าองคุลีที่แปลว่านิ้วมือบวกกับมาที่แปลว่าสร้อยคอครับ รวมกันแล้วก็คือสร้อยคอที่ทำจากนิ้วมือ แต่เดิมแล้วนะครับ องคุลิมาลชื่อว่าอหิงสกะ เป็นบุตรของปุโรหิตครับ เป็นพราหมณ์ของพระเจ้าปเสนทิโกศลครับ เมืองสาวัตถี มารดาชื่อนางมันตะนะครับ ตอนเด็กๆครับ อหิงสกะเป็นเด็กขยันครับ เรียบร้อยตั้งใจเรียนมาก เป็นเด็กที่ช่วยพ่อแม่ทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ดื้อไม่สน จนวันหนึ่งครับเมื่อเป็นวัยรุ่นอหิงสกะได้ไปร่ำเรียนวิชาที่เมืองตักกศิลาครับ และสามารถเรียนได้ทั้งเรียนได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งปฏิบัติอาจารย์ปฏิบัติอาจารย์อย่างเป็นอย่างดีครับ จนเป็นที่รักใคร่ของคนครับ ทำให้ศิษย์คนอื่นอิจฉาริษยาครับ จึงยุยงอาจารย์ว่าองคุลิมาลนั้นคิดจะทำร้ายอาจารย์ และก็คิดจะกำจัด อาจารย์เลยคิดจะกำจัดองคุลิมาลเสียครับ โดยบอกองคุลิมาลว่าถ้าอยากสำเร็จวิชาขั้นสูงสุดนี้ เจ้าจะต้องไปฆ่าคนให้ได้หนึ่งพันคนเสียก่อน เพื่อหวังว่าต้องโดนใครสักคนฆ่าตายเอาครับ องคุลิมาลเลยจึงออกเดินทางเพื่อฆ่าคนครับ ในขณะที่องคุลิมาลนั้นเก็บนิ้วได้ครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นิ้วแล้ว มารดาขององคุลิมาลครับ ก็ได้ออกตามหาองคุลิมาลหลังได้ทราบข่าวว่าลูกชายของตนนั้นได้กลายมาเป็นมหาโจรครับ ในขณะนั้นเองครับ พระพุทธเจ้าเราทรงกำลังนั่งสมาธิมองความเป็นไปในโลกมนุษย์อยู่ ก็ทรงทราบว่าบัดนี้เนี่ยองคุลิมาลมีสติฟั่นเฟือนครับ ถ้าพบใครก็จะฆ่าเลย ครั้งนี้อาจจะเป็นมารดาของตนก็เป็นได้ และองคุลิมาลก็คงต้องตกนรกอเวจีครับ ด้วยพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตานะครับ พระพุทธเจ้าจึงออกตามหาองคุลิมาลครับ จนได้พบกับองคุลิมาล และองคุลิมาลก็เลยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจากพระพุทธเจ้าครับ จนได้ออกบวช และองคุลิมาลก็เป็นพุทธสาวกครับ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจนได้เป็นพระอรหันต์ นิทานเรื่องนี้มีคำคมมากมายนะครับ และข้อคิดต่างๆ ผมขอยกตัวอย่างข้อคิดหนึ่งที่ว่า บุคคลใดละบาปกรรมที่ตนทำไว้ แล้วหันมาประพฤติกุศลแทน บุคคลนั้นย่อมยังสร้างประโยชน์และแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ได้ เหมือนดั่งดวงจันทร์ที่พ้นเมฆไปแล้ว จบรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ